เด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมชม ฟาร์มกล้วย ของแม่หยังหึ
แม่ยายวาด
แม่ยายวาดบ้าน บ้านฝั่งแดงบ่ฮะ
มันฟังแดงสุดเกษม
บ้านฝั่งแดงสุขเกษมเด้อพี่น้องเด้อตำบลไฮยองอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครพามาเยี่ยมชมอัน ฟาร์มงัวฟาร์มควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็จังไดล่ะ แม่ลูกนี่ก็สิ
แต่ว่าหันมีมีมีตัวขายอยู่แม่นบ่
ขายบ่สุด
โอ้ขายบ่ซื้อโต
ขอแต่มีผู้มัก
โอ้หันมีผู้มักเด้อพี่น้องเด้อหันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิป
งัวก็ขาย
เออเพิ่นมีควายอยู่หัน เพิ่นว่าขายบ่ซื้อโตบ่เอาไว้หันมีผู้ซื้อเพิ่นว่า
ราคาก็คุยมาคุยกัน
เออราคามามาคุยกันฟาร์มมาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่บ้านฝั่งแดงบ้านฝั่งแดง บ้านฝั่งแดงสุขเกษม ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อ ชื่อเพิ่นว่าแม่วาดแม่วาดว่าซั่น มาถามหารถบ้านฝั่งแดง ชื่อว่าแม่วาด เพิ่นว่าหันผู้ใดต้องการอยากได้ควายก็มีงัวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอาเพิ่นว่า มีเบอร์โทรบ่ฮะเบอร์โทร
มันจำบ่ได้
บ่จำบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวจังจังแล้วจังสิลงข้างหลังให้ได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลงมันไว้ให้ แล้วจังเพิ่นให้เบอร์โทรเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้ ลางเที่ยโทรมาถามเพิ่นซะก่อนก็ได้ เจ้าพี่น้องเด้อพามาเบิ่งงัวเด้อ งัวนี่ก็ขายแม่นบ่ โอ้งัวนี่ก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ งัวแม่ลูกก็มีลูกเดียวก็มีพี่น้อง หลายอยู่งัวหลายอยู่ สีแดงก็มีออกลูกใหม่ก็มีพี่น้อง ผู้ใดได้งัวแดงงามๆก็มี แต่เพิ่นหันบ่บ่บ่บอกราคาเพิ่นว่ามาคุยกันพี่ฟาร์มพี่โลว่าซั่น อ่ะฮะมีอยู่หลายรุ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ารุ่นใหญ่ก็มีรุ่นน้อยก็มี เพิ่นเอามาไว้เพิ่นเอามาสะสมไว้หลายเติบพี่น้อง นี่รุ่นรุ่นรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วพี่น้องรุ่นจิ๋ว เพิ่นว่าขายเบิดพี่น้อง รุ่นน้อยๆอันนี้ก็อันนี้ก็เป็น งัวเถิกหรืองัวแม่นี่ งัวงัวเถิกพี่น้อง งัวเถิก ฟาร์มแม่วาดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นขาย ผู้ใดสนใจอยากได้งัวน้อยๆไปขุนนี่เพิ่นก็ขายพี่น้องนี่ มาคุยราคากับเพิ่นโลด ตกลงราคากันก็เอาเลยพี่น้อง เบอร์โทรเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้ไหมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้เบอร์โทรอยู่ จำเบอร์โทรบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้ทีหลัง นี่ก็แม่สาวพี่น้อง ว่ามันมีลูกอยู่บ่นี่ โอ้ม่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ม่านม่านม่านท้องพี่น้อง สิบแปดเดือนหน้าเดี๋ยวพฤศจิกาก็ออกพี่น้อง มีท้องเพิ่นสิเพิ่นสิคลอดเดือนเดือนหน้าเดือนพฤศจิกานี่ แม่นี่ออกแล้วพี่น้องออกลูกแล้ว ออกเดือนตุลายี่สิบลูกแม่หรือลูกเถิก ลูกตัวแม่พี่น้อง โอ้ลูกบักชีไว้บ่นี่ โอ้บักชีไว้บ่นี่พี่น้อง เพิ่นว่านี่นี่ลูกมันนี่เพิ่นว่าบักชีไว้สมพอชีไว้ไว้ว่าซั่น
แม่เขาก็ได้ลูกแรก
แม่ลูกแรกเพิ่นว่าลูกแรก เพิ่นว่าลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงก็ ถามเอา
มาเบิ่งโตแล้วก็มัก
เออมาเบิ่งตัวแล้วก็มาถามราคาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หมู่นี่หมู่นี่ผสมแล้ว ลูกมันแยกนมออกออกจากนมอยู่เพิ่นว่าพี่น้อง แม่นี่ลูกจักโตแล้วนี่แม่นี่แม่ขาวนี่
ลูกที่สามอยู่ในท้อง
ลูกสาม เอาเป็นงัวไทยใหญ่บ่ฮะ
เมื่อบามันลูกตัวเก่า บามัน เพิ่น
เฮาเบิ่งให้รูปบ่หรือเขาข่าวส่งข่าวมา
มันก็สิ คือมีแต่โตคือเฮาคือได้โตนี่ ว่าเออเพิ่นให้ไปแต่เบิ่งก็โทรมาหากันว่า
โอ้โทรมาหาเบิ่ง
เออว่าเจ้าสนบ่เขาก็ถ่ายรูปส่งมา
ถ่ายรูปมาเฮาต้องไปเบิ่งบ่นี่
ไป
โอ้ต้องไปเบิ่งซะก่อนเนาะ อันบ่เบิ่งบ่เป็นท่าเนาะเขาเอารูปใหญ่ๆอันรูปใหญ่ๆไปเอาตัวน้อยมาส่งบ่เป็นท่าเด้แม่นบ่
ลางเที่ยกัน ถ่ายรูปมาเฮาบ่มักก็บ่ไปเด้อบ่มัก
เออบ่มักบ่มักว่าติโอ้ก็คือกันล่ะครับอันเฮาลงคลิปเนาะเขาเจ้าก็เบิ่งในรูป
อืม
เขาเจ้ามักเขาเจ้าก็มา
เขาก็มียายก็มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งยามนี้เขาก็โทรมาเขาก็ว่า
โอ้
เขาส่งไลน์เข้ามาแล้วเด้อ
โอ้ส่งรูปควายเข้ามาต้องการบ่รุ่นนี้รุ่นนี้จังซี้ติ
เออเออ เออเดี๋ยวขึ้นเมื่อนี้เดี๋ยวจังสิกดเบิ่งเพราะว่ามีเครื่องหนึ่งลูกเขาซื้อให้หมื่นกว่าบาท
อืมอืมอืม แนวทางการเลี้ยงเด้บัดเฮาเลี้ยงจั่งใดขังอย่างเดียวบ่หรือมีปล่อยอยู่
มันก็ปล่อยเข้าไปข้างใน
โอ้
ยายให้กิน นี่เด้กากมัน
โอ้กินกินกินอาหารอันหมัก
ของยายโตเด้บ่ได้ให้
กากมันหมัก บ่ได้ให้เด้ก็เลี้ยงเลี้ยงแต่หญ้าธรรมชาติ
ให้แต่หญ้า ก็สิได้ให้นี่เฮา
ที่เขาปล่อยบ่หลายเนาะบ่มีหม้องปล่อยเนาะ
เขาเขาบ่ได้ปล่อยงัวบ่ได้ปล่อย
โอ้งัวบ่ได้ปล่อยเลย กินแต่เฟืองกับกากมันอย่างเดียว
อืมกับหญ้าก็ปล่อยก็ปล่อยซ้ำหญ้ามันนั่นแหละ
โอ้ปล่อยซ้ำนี่แต่ว่าควายนี่เด้บัดไปนอนน้ำไสบัดนี้
เดี๋ยว น้ำมัน แรงน้ำมันอยู่นี่สารใหญ่หน่อยนึง
โอ้
ที่พุ่นมันเป็นร่องจานนี่ไปพุ่นเลี้ยวไปพุ่นแม่นเบิด
ควายนี่เราปล่อยลงน้ำเลย
ไปนี่ก็มีน้ำเบิดทุกมุม
โอ้
เป็น ร่องร่างสิ
เป็นร่องเป็นร่องไปโลด
เป็นร่องแต่ที่ลูกชาย สร้างไมโครจก โค้งไปพุ่น
อืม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 
ไปเทิงก็มีน้ำอีกสองสระ
มีน้ำอีก ง่ายบ่เลี้ยงควายนี่
ง่าย
ง่ายกว่างัวบ่ <laughs> เนาะมันอ้วนดีเด้มันกินมันกินหน่อยๆมันก็อ้วนมันบ่ควายนี่
กินกากมัน
อืม
มันหมักมันบด
มันมักซื้อเขามาบ่
กะเชื่อได้เฮ็ดบ่ทันก็ซื้อ
โอ้เฮ็ดเอานำ
เดี๋ยวนี้กำลังสั่งอยู่
โอ้มาหมักเอาเลย
สั่งหมัก กะ สั่งเขาอยู่หกตันอยู่ก็
สั่งมาหมักเอง
เออ
หมักจักมื้อมันยังกินได้บัดนี้
เจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อก็กินได้เลย
ว่าเพิ่นกินนั่นมักให้กินลูกก็ได้
โอ้เอามากินแล้วก็ได้บ่ต้องหมัก
กะก็ได้คือกัน
ต้นทุนมันสูงบ่อันนี้
คันไปเอาบองมันก็บ่สูงเลย
โลเขาคิดเป็นโลบ่
คันอยู่หมองมันก็ตันละตะกี้
โอ้
กายนี่มันตันละสามร้อย
แต่ละสามร้อย
ปีนี้เขาว่ามันขึ้น
ไปเอาไสบัดนี้
ที่ร้าน
แถวเฮานี่บ่
มองได้ที่เขาเก็บมัน
โอ้ที่เขาเฮ็ดมันเขาขาก็ไปซื้อตามนั้น
คือตามนั้นเลย
อืม
ลงมันน่ะลง
ลงมัน
มีทองแล้ว
ควายซื้องามซื้อมาหลายเลยควายงาม
ไม่งามซื้อมากกะ ก็บ่หลายตอนซื้อมันเพราะนั่น
ราคามันยังบ่ดีดบ่ช่วงนั้น
ราคาอยู่ตัวละแสน
โอ้ตัวละแสนเฮามาขายอะไรไม่ได้บัด
เศษเศษ เศษเศษ ยายซื้อมาเดี๋ยวจักมือสิบเจ็ดมือ
สิบเจ็ดมื้อ
อืมเขามาคุ้มซื้อหลายยายเลยตั้งตัวบ่ติด
ขายไปได้บัด
ยายเลยห้องสามสิบห้า
สามแสนห้า
อืมเขาก็ต่ออยู่
ซื้อมาจักแสน
ซื้อมาเศร้าต้นต้นนี่ล่ะ
โอ้ซื้อมาสองแสนมาขายสามแสนห้า
สามแล้วเขาก็ได้รุดอยู่
จักตัว
สองตัวแม่
สองตัวแม่ลูก
โอ้ บ่แม่ม่าน
ม่านสองแม่โอ้ม่านม่านแม่สาวสองแม่
แม่สาวแม่สาว พอเอาไปละ เขาให้มาหาแสน
ปาด
น้องบัวลำพู
บ่
เดี๋ยวนี้เขาให้มันนั่น ลองให้ตัวละหาแสนมันยังบ่ปล่อยอยู่
เนาะตัวนั้นที่ขายไปนั่น
เออ
โอ้ไปได้มาจังไดล่ะบัด
ก็ได้มา
ตามเขาส่งมาให้นี่ล่ะ
ส่งมากกับยายไปเบิ่งยายมากยายก็ตัดสินใจซ้ำตัว
โอ้ ตัดซื้อซื้อเลย
ซ้ำตัวมานี่ก็ ตกลงกันก็แกมาส่งกับมัด
โอ้ เก็บมาส่งเลย
เก็บเงินเลย
อยู่นี่อยู่นี่มีมีเห็นมีมีมีควายงามบ่นี่ มีตัวหนึ่งบ่ ตัวใด
นี่แม่นบ่สุด
แม่นเบิดบ่นี่
นั่นนั่นตัวนั้นกับกับตัวนั้น
เป็นตระกูลควายงามเบิดบ่นี่
อืม ขั้นสายสายอุทัยนี่เด้
โอ้มาแต่อุทัยแม่นบ่นี่
อืม อันนี้เพชรอุดรเพชรมหาเตีย แม่ลูกตัว
อืม
เตี้ย
แม่เบิดบ่นี่
อันนี้ อันลูกกล้วยค่อยลูกอัน
เป็นผู้หรือแม่นี่
อันนี้ลูกกล้วยตัวแม่
ตัวนี้ผู้ได้แม่นบ่นี่
ตัวนี้ผู้
เออเนี่ยเบิ่งหน้ามันแม่
อันนี้ลูกอันเก่าเจริญ
นี่โอ้เก่าเจริญก็ดังอยู่เด้เนาะ
ราคาแสนนะ
บ่ อันนี้เท่าใดนี่ราคาให้มันขายนี่
อันนี้ แต่ว่าตกลงกับมันใด
โอ้ตัวนี้ห้องแสนห้า
ตัวนั้นห้องอยู่แสนแปด ตัวใหญ่
มันได้ลูกจักตัวแล้วตัวนั้น
กันนี้ละลูกมันลูกสาม
ลูกลูกมันบ่นั่น นั่นแม่มัน
นั่นแม่มัน มันมีลูกละสามตัว
อันนี้แสน
ตัวซีในท้อง
ตัวนี้แสนเท่าไหร่ก่อนนี่
แสนห้า
แสนห้าหมื่นนี่
แต่ห้องไว้
โอ้ยมันปานบ่ยายควาย มันเป็นควาย <laughs> มันน้ำตระกูลเนาะยายเนาะน้ำโอ้
อันอันที่ขายไปอันนั้นอันที่เบาที่เขาที่เขาให้หาแสนนั่น
ซ้ำใด
ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่บ่
แต่มันท้องใหญ่แล้วตัวนี้ท้องพ่อนใหญ่
โอ้ท้องยังบ่แก่ท้องยังบ่แก่
ตัวนั้นท้องมันปงแล้ว ใกล้จะ ทอดแล้วไปผู้เย็นทอดแล้วคือ
แสนห้าโอ้ย <laughs> ผู้ผู้หันผู้เงินหน่อยบ่กล้าเด้อเนาะ
ของเขาก็มีกันแสนห้า
บ่
แต่ท้องใหญ่แล้วของมันอันนี้
โอ้ยนี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อราคาแสนห้านี่ พี่เจ้าสิตกใจเด้ <laughs> บ่พวกอันไทบ้านเฮาบ้านนอกเฮาน่ะมาตกใจเด้รุ่นนี่นั่น
พวกอันเอา เมื่อวานนี่ก็มาทั้งผัวทั้งเมีย
บ่
พวกมือนี่ล่ะ
เออเขาเจ้าซื้ออัน
มือกล้วยงาม
มือควายงามนี่
เนี่ยก็เขาก็ยังให้ยายรุดนี่เขาก็สิคุยทางโทรศัพท์เนาะ
เออเออ
ยายว่าขันสิบห้าละป้อย
เออหันหันรุดเอาไว้ซะก่อน
ตัวนั้นสิบแปดก็คุยกันได้
อันนั้นแสนแปดก็ต้องต่อรองได้อยู่ แต่ตัวนี้อันนั้นแสนห้าก็ต่อรองได้คือกันบ่ตัวนี้
ก็ได้คือกัน
ได้คือกัน
แต่ว่าคุยกันนั่น คันเขาบวกข้างคูณนี่ยายก็สิเอา สามสิบ
โอ้ หันซื้อไปทั้งสองตัวนี่
ที่สาม
เอาน้ำสามแสน ตัวนี้สิบห้าตัวนั้นสิบแปด
ห้องทั้งคู่
ลดไปสามหมื่นพี่น้องบ่ลดให้สามหมื่นถ้าเอาสองตัวนี่ มีทองเบิดแล้ว โอ้สามแสน <laughs> ลูกเก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อในทองมันเก่าเจริญ
ลูกเก่าเจริญ
สามแสนด่วนๆเลยพี่น้อง <laughs> ควายงามเด้อพี่น้องเอ้ย ตีนบักใหญ่เนาะ
มันก็สูง
โอ้มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
เป็นกล้วยน้อยเลย
อายุจักปีเด้อซ้ำนี่
บ้านได้ถึงสองปี
มีมีทองบ่นี่
ยังบ่มีหรอกเป็นกล้วยน้อย
โอ้มันเป็นควายทองเปล่าควายสาวเนาะ
กล้วยน้อย
แต่ว่าหันตีหันหันห้องไว้แปดหมื่น
ก็ อันเม่นสุดท้ายก็สิได้ยินแล้วในตอนนี้
โอ้ให้มันขายได้เลยแปดหมื่นนี่มีผู้ซื้ออยู่แล้ว
มีอยู่ เพราะว่าเขาก็ซื้อน้ำสายพันธุ์
มาเปรียบเทียบกับควายบ้านเฮาแล้วมันก็บ่ต่างกันได้แหม
มันคนละส่งเด้
บ่ ข้อยก็เบิ่งบ่เป็นเด้อเบิ่งควายนี่
กล้วยบ้านเฮานั่น
มันสิไปแปรบ่
กับคันอยากเบิ่งเปรียบเทียบไปเบิ่งเฮียนนั่นจังเฮียน บักเสียงอีติวบ่
อืมๆๆ
ไปเบิ่งกล้วยมันคูน่ะนั่นแหละมันสิ
เป็นควายบ้านเฮามันบ้าน
เป็นกล้วยไทยบ้านกันนี่
โอ้
ลองไปลอง ไปถ่ายให้เขาพร้อมแล้วก็พอวงแล้วมันสิเป็นจังซี่
เออๆๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่จักมื้ออยู่ อันนี้เป็น
นี่เขาเฮ็ดไว้คลองอยู่แคมอูนี่เห็นบ่
เออๆเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
คอกเขาน่ะ นั่นแหละ
อันนี้เป็นควายบ้านๆ
คนบ้านนั้นตัว
อันนี้เป็นควายพันธุ์แล้วนี่เป็นควายฟาร์ม
ตัวละสามหมื่นนี่บ่ ซื้อมาตัวละสามหมื่นสี่พันมีทองแล้ว
โอ้อันนั้นบ้านเฮาน่ะสามหมื่นที่มันมีทองแล้วอันนี้แปดหมื่นยังบ่ได้มีทองอยู่
แปดหมื่นพันเลยมีทอง
โอ้มันเป็นควายอันฟาร์มเนาะ
บักเทิกตัวนั้น เขาก็ใหายอยู่แสนหนึ่งแต่ยายก็ยังบ่ว่า
หือ
ไว้เป็นพ่อพันธุ์ก่อน
เถิกนี่แสนหนึ่ง
แสนนี่น่ะ
โอ้มันปานแล้วบ่ฮึ
ซื้อตัวน้อยๆนี่กันยัง เจ็ดแปดหมื่นเลยเด้แต่น้อยๆอืมแต่ยานมหมดเด้
รุ่นนี้นั่นน่ะ โอ้ยบ้านเฮามันก็ห้าหมื่นหกหมื่นเนาะอันนี้แสนสำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บ่บ่ถึง
บ่ฮอดเนาะสามหมื่นก็ยังยากเนาะ
ตัวบักใหญ่นี่ก็ยังอยู่ อ่า ห้าหมื่นอยู่
มัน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 อายุมันจักปีแล้วนี่บักนี่
ยังบ่ถึงสองปี
มันบ่ถึงสองปี เออแต่ว่าหน้าตัวนี้คืออยู่หน้าตามันแบบว่ามันมันเป็นคือเป็นควายเถิกซื่อๆบ่ หน้ามันสิใหญ่กว่าหน้างัวควายแม่ไหม
มัน มันมันพอมันเป็นเก้าเจริญอันนี้เป็นเป็นกล้วยน้องบัว
โอ้มันคนละพันธุ์เนาะ
แม่บัดนี้แม่ผันแม่ผันบ่พันแดง
อืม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 
อันนั้นแม่ผันยังเป็น เป็นเป็นบ้านอยู่ของ
บ่บ่แม่